ทายเป็นโรคเลย
ก็ทายเป็นโรคอะไรวะ
อ๋อมันก็เป็นโรคมะเร็ง เอออย่าตอนอยู่ว่า
มะเร็ง
ส่วนส่วนใดบนเป็น
มะเร็งที่ไหน
นะ
ที่ไหน
เป็น
มันที่ที่ที่ปอด
ที่ปอด
เป็นเกี่ยวกับสมองด้วยเกี่ยวเกี่ยวกับปอดด้วย
โอ้
เคยน็อกไปสามครั้งแล้วเกี่ยวกับ
ดี
เอ่อ
อยู่เลย
เป็นสามครั้งแล้ว
ใช่ก่อน
เกี่ยวกับสมองเป็นสามครั้งแล้วครับ ปอดก็เป็นครับ
จุด
ขึ้นสมอง เลยไหน
หลวงปู่ได้ใช้
ที่แรกเป็นสมองครับเป็นสมองสามครั้งไม่เห็นจุดเป็นที่ปอด
อ๋อ
หลวงหลวงปู่ได้ใช้แสงอยู่
ทำสาม
คีโมไหมโอคีโมไหม
ทำ ทำหกครั้ง
ครั้งนะ
โอเค
ครั้งมีเครื่องแบบหอมอ่ะ มันตกครั้งน้อย
ต่อมลูกหมากก็เป็นครับ
ซ้ำไม่ได้เลย
คีโมแล้วฉันมาได้
ซ้ำเลย เบื่ออาหารโอ้ย
หกพัน
หกครั้ง
หกพัน
นอนหลับไหมครับ
ทำไงหลับหลับ จะตื่นแล้วหลับหลับจะ
ฉัน
อัน
ตื่น
ก็ได้
นี้ สำหรับผมก็ เออ เขาอยากให้คีโมหมอมดประตูหมอเชียร์กันว่า
เออ
โรคมะเร็งที่ลำไส้
โอ้โห
ลำไส้กับลำไส้ใหญ่ต่อกัน
นะ
ลำไส้ลำไส้ลำไส้เล็กมันต่อกับลำไส้ใหญ่
ตกลง
ตัวนี้มันเป็นว่าเป็น มะเร็งก็ตัดตัวนี้ออกตัดยาวขนาดนี้ลำไส้ยาว ออกตัด
เออ
เลย กำลังดูว่า คือตกลงคุยกันเรื่องลำไส้ที่ต่อกันเนี่ย ความถ่ายอุจจาระดีแล้ว คงไม่มีกังวลอะไร
ดีดีนะ
ที่แต่วันนี้ก็ ไม่ไม่ได้ที่มาว่า เราแก่แล้ว สีคีโมแล้วมันจะทรมาน มันนี่อย่างท่านจะคุณ ทำได้หรือว่า
อืม
จะผ่านตามตามระดับของเขา จะทำคีโม มาคุยกันหมอคีโมมาคุยกัน จะคุยระดับมันเป็นยังไงบ้าง เขาก็อยากมาอธิบายให้ฟังละเอียด แต่วันนี้คีโมที่คนที่เป็นที่รู้จัก คีโมนี่ ถ้ามันโรคมันรุนแรง เป็นเซลล์มันอยู่ที่จุดเป็นเซลล์เรียน มันแรงแล้วก็เราก็ใส่คีโมได้แรง แล้วก็ไปรักษา คีโมนี่จะ ฆ่าฆ่า
ใช่ฆ่าทุกอย่าง
อืมคือฆ่าไปทั้งสองเลยมัน ทั้งตัวดีและทั้งไม่ดี
ใช่ใช่
มันเบื่อนี่ก็เลยน็อกเลย อันนี้จุดหนึ่ง
ดีไหมฮะคีโม
นะ
ดีไหม
ก็ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม
แต่ทรมานเลยนะ
นั่นแหละ
ทรมาน
ทรมาน
อืม
ไม่อยากเข้าเลย
ไม่อยากเข้า
เพราะว่าอยู่ อยู่แต่
บัดนี้ก็เลย
อยู่แต่เจนนั่นเลย
ทำให้เกล็ดเกล็ดเลือดต่ำ
ลำดับสอง ลำดับสองคุยกัน เวลาฉีดเนาะ แล้วก็ มันก็ พอมันทรงตัวแล้วมันค่อยๆ ทรุดลงอันนี้เราคนแก่เนาะเราอันนี้เราภาวนาอยู่แล้ว มันแก่มันเลยทรุดไปทรุดไปหมดกำลังหมด อายุอยู่ตามกำลังสังขาร อันนี้ก็สิบลำดับสอง อยู่ได้แต่อยู่แบบทรมาน
แต่ว่าพอเจ็ดสิบห้า ผมไม่ว่า พร้อมแล้วมัน มันไม่ตายนะ นั่งภาวนาเนี่ย
ขอโอกาสคุณคุณอยู่นี่เนี่ย แต่เท่าไหร่
แต่แต่สามเลย
แต่สาม
แต่สามแต่สี่ก็ว่า
เท่ากัน
ยันกัน
ที่ตามกัน
เลยว่าได้ถามเพียง อันนี้ ผมก็ไม่อยากพูดเรื่อง เรื่อง ระบบของผม พูดอย่างง่ายๆว่าที่อยู่มานาน เนี่ยไม่บอกใคร ที่บอกลูกศิษย์ลูกหาไม่บอก ประมาณ ประมาณ เกือบห้าสิบปี แต่คุณอยู่แบบไม่ใช่เฉยๆอยู่ตรงมือเฉยๆวันนี้มาเป็นโรค แต่ถ้าว่า โรคเป็นนักเทศน์เป็น เทศซ้ำอีกเลย โรคข้าศึกอย่างหนักมันเลย ถ้าใครแพ้ใครใครแพ้ใครชนะกันทุกวัน มันคิดจะทิ้งหมดทุกอย่างแล้วมันจะไม่มี นั่น ถ้ารู้จักตรงนี้ก็ จะรู้จักเอ๊ะเราอยู่อารมณ์อะไรพอเข้าใจ พอใจกัน แต่เราอยู่ดีๆด้วยกันที่มา
ยังเทศได้เลย ยังเทศได้เลย ยังเทศ
พูดพูดนิดๆหน่อยๆมันอยู่ในวัดบรมคุณผมเป็นคนเทศใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเป็นคนนั่งฟัง ดีท่านต้องเทศทุกวัน
เออ
ท่านบรมต้องเทศทุกปีด้วย
เออ
อันนี้ก็เลิกรับ
เออ
เลิกรับเทศเอามาคำนวณดูว่าเทศมากแล้ว จะพอ
เหมือนกันเลย
อืม
ผมก็เทศ หลายตัว
มันก็เทศไปทั่วเหมือนกันหลายหลายที่เหมือนกัน
เทศ หลายที่
ก็เลย มัน มันบอก
เออ
มันบอกมาในในนิมิตเราก็มมันคิดอะไร บอกว่าเราปฏิบัติน่าจะพอแล้วน่าจะพอแล้วนะ
เออ
บอกเราชื่นใจ โอ้โห เราไปทำให้พอให้พอแล้วผม หมดหมดเรื่องกัน
เออ
งานหมดเรื่องกันเลย
ไป
เอา
ไปไปอยู่ภูเก็ตกี่ปี
ไม่ได้อยู่ในพรรษาเดียว
นะอ๋อ
หลวงปู่เป็นมอบเป็นอาจารย์ในประเทศ
เออ
แต่ผมเป็นอาจารย์จริงๆเมื่อตอนเป็นป่วยหินเป้งผมผอม
ผมผม เออ
ไข้เขาก็ฟื้นได้สองวัน ก็ยังรับรับเรามันว่าเราไป
เออ
แต่เป็นว่าแขก
เออ
รับเรามันเป็นอาจารย์
ผมอยู่กับท่านสองปี มันพรรษา
แล้วพอ พอเป็นอาจารย์ของท่านนะ ท่านเป็นยังไงไงแล้วบอกผม มันก็ดีเราไปจำราชโยธี ที่วังงามในพรรษาอย่างนี้คุณก็ไป เทศให้ฟังมัน
เออ
ที่เราก็กลับภูเก็ต เหมือนเหมือนว่าเป็นฝากเป็นเป็นเราเป็นลูกศิษย์ มันก็เทศฟัง ผม กำลังฝึก ฉันวันหนึ่งหกซ้อนคนเจ้า หนึ่งห้าซ้อนหนึ่งสี่ซ้อนหนึ่งสามซ้อนหนึ่งสองซ้อนหนึ่งซ้อนหนึ่ง
เออ
เป็นไงแต่ละวันแล้วก็ฉันขึ้นมาเรื่อยๆมา ถึงหกซ้อนเจ็ดซ้อน ลดลงไปอย่างนั้น
เออ
มันเป็นอย่างนี้มันมันต้องดำทั้งผอมมัน แต่เมื่อมันอยู่พุ่มผอมมันไม่ได้กินยาถึงเม็ดนี่
เออ
มันสภาพร่างกายเป็นอย่างนั้นท่านจะคุยกันเห็นเรื่องที่ผมบอกมันข้างหลังขาว
นะ
ขาวดำครับผม
ขาท่าน
รูปขาวดำนี่ครับผมตอนผอมๆครับผม
อ๋อ
ผมจะนั่งได้คนที่สุดเลย
ไม่ของแล้ว เออ
นั่ง
เออ
หรือก็
มันชนต่อ
นี่เจ็ดสิบสาม
โอเค
นี่สี่สิบหกนี่หกสิบเต็ม
เออ
มัน
เจ็ดสิบสาม
มันห้าสิบสามทุกวัน
เออไปที่ที่ไหนที่อินเดียเลย
อินเดีย
รัฐคือ
ที่เยอะเลย
เลย
ไปไปกี่ครั้งอ่ะ
สิบเอ็ดครั้ง
อ๋อผมหกหกสองหก
อินเดีย
หกครั้งเออ
เลย
ไม่ใช่ไปสี่
มองดู ไปอีกรู้สึกว่าไป ที่จะไปนี่ท่านพูดถึงจำทางที่จะไปยุโรป
ก็นั่นแหละกำลังไปหา
คิดว่าจะไปยุโรป
อะไรละนั่ง
เตรียมตัวแล้วก็ อยากประกาศศาสนา เมื่อได้คุยกับฝรั่งบ้างทาง บางคนที่จะพอรู้กันเรียนมันมา ก็จะฝากไว้ในยุโรป แต่สวิตเซอร์แลนด์อังกฤษนี่ คุยกันนะ เหมือนจะคุยฝรั่งเศสคุยเยอรมันคุยอะไรต่าง ผมเมตตาอยาก ให้คนรู้ ศาสนาพุทธ เลยเตรียมตัวว่าจะไป ครั้งแรก พอจะไปจริงๆอีกแค่สามวันเสียงไม่มี
อืมอืม
ที่ประเทศไม่มีเลย
เกิดมา
หยุดเลย
เออ
นี่ก็นั่นมันเป็นอะไรเลยได้แต่เสียงไม่ดี มันงวดนี้ก่อนงวดนี้ได้ผ่าตัดเลยวันหนึ่ง ยังอยู่สามสี่วัน
ก็ได้จะไปไปเยอรมันนะหลวงปู่
เยอรมันคือกันลงนี่ฟังเปิดเครื่องยนต์ เขาก็รอเตรียมหมดทุกอย่าง เตรียมพร้อมทุกอย่าง จะไปสักเดือนหรือสองเดือน
ไปยุโรปก็เลยมีปัญหา
จะเหลือไว้สักห้าหกวันนะจึงจะกลับมาจำพรรษา เพราะว่าที่จะนั้นไม่มีปัญหา เนี่ยได้ผ่าตัดเข้าใจไหม
ครับ
ไปเลย
ผ่าตัดคนทางเรา
ไปที่เนาะ
ให้เราเดินไม่ได้
เออ
ไปยุโรปมักจะมีปัญหา
ก็เลยคิดว่า กรรม
เออ
มันคือกรรมตัดเรากันธรรมดาเราจะไม่ได้คุยกับเขา เราก็จะทำศาสนาไม่ได้ เป็นธรรมดาเลย แค่โกรธเลยมันปล่อยวางเลย วางเฉย เราเราชื่นใจในพุทธศาสนาใช่ไหม
ครับ
เราอยากให้ ชาวยุโรปรู้ว่าสงสารเขาเขาลบกันมัน
อืม
เขาโต้แย้งเขาผิดเถียงกัน อันนี้พวกสงสารของผมผมเลยมาแจกตัวนี้เลยแจกตัวเมตตา ผมเคยจิตเมตตามา แล้ว ผมจึงไม่ไปไม่รอดจึงได้มาเกิดในชาตินี้ ก็ติดตัวนี้จะแก้ตัวนี้
เดี๋ยว
วาง
ได้
แล้วไม่ได้ไปกันเลยตรงไม่ไปไปไม่ได้
โอ้
เพราะเราไปผ่าตัดอยู่นั่นไปอยู่นั่นอะไรภาษาเยอรมันดี เดี๋ยว เอาเงินที่ไหนมาลาล้าน รักษา เมืองไทยมันก็ดีที่สุด
ต้องไป
อ๋อครับ
เลย
แต่สหรัฐ
เราก็ไปเราก็ทำ
ไปตั้ง
ข้าง
สำนักงานเลย ฟัง
อันนี้เราคุยกันที่มัน มันขัดข้องกันจริง ก็ตามหลัก ก็เลย ปล่อยให้ผู้ที่ไปได้ เกิดประกาศแอบเลย
นะ ไม่เจริญเลย
เดี๋ยวเรา ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
ไปไป ไปเจริญ
ไปแล้ว
ไปเลย
มันตัด ถ้าเราไปอาจจะ มันคิดขึ้นมาครับ
ไปนะ
จะไปในสถานที่หนึ่งมีคนมากๆผู้ก่อการร้ายจะถึงพุ่งระเบิดลงในจุดที่เราอยู่
มันก็ต้องพ่อ
เพราะจะต้องทำลายเราด้วย ก็เลยต้องต้องเป็นเป็นอย่างนั้น โครงการ ก็เลยตัดตัวนี้ไว้ ไม่ผ่าตัดลงไม่ได้ไปก็อยู่ไปอีกสักหน่อย ก็เลยไม่ได้ไป ที่ที่เราต้องเป็นตรงนี้ ถ้าเราไปแล้วอาจจะ ตาย ในที่อยู่ลง ไม่ได้เอาไป มันยังกั้นไป วันนี้เราไม่เห็น ผมไม่เห็นกรรมที่ผมกำลังรักษา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่าตัดมาแล้ว ผ่าตัดมือสี่ครั้งก็ มันเห็นหมด กรรมที่สร้างไว้ เรามาประจานเลย
อืม
ข้างสมาธิ มามาฟ้องเลย ทำอะไรทำที่ยังไงก็ดีมันเห็น
อืม
มันเป็นภาพออกมาหมด
อืม
โอ้เราทำบาปอันนี้ไว้เองเลยตอน
อืม
แล้วก็ เราก็มารับผลของบาป ที่เข้าใจ
ฟัง
มีเคย
ฟังแต่ก่อนมันดีเนาะ
ว่า
เออ
ก็เลยมั่นใจว่า นิมิตในการเห็น ที่มันถูกต้องที่มันไม่ไม่ถูกต้อง นั่นเป็นฝัน ที่เราเห็นกันก็เลยบอกพระผู้ที่ปฏิบัติ มันเห็นนิมิต การเห็นนิมิต แล้วมันจริงๆมัน มันใครจะมาหา มันอยู่เป็นตัว นั่งสมาธิอยู่แล้วนอนสมาธิอยู่ ก็ได้เป็นกลางวันของเรา นั่งทอง หัว มันคณบดี มันได้จิตมัน มันไปหุ่นไป ประเทศนอก จิตมาอยู่กับเรานั่งเขาห้องในห้อง
ไม่ถูกหลวงปู่
ที่
นะฮะ
เข็นเลย
เป็นชัดเจนเป็นเห็นในตัวเลย เลยที่มันมันคิดง่ายจริงๆ เลยเออก็ไม่อยากให้ไปติดหรอก มันปวดนี่จิตมันปวดนะ เดี๋ยวเอาไว้ใช้ไปดูเล่น นี่เป็นเรื่อง เรื่องกรรมตนเองเห็นต้องบังคับของตนเองแล้วก็มันก็สบายว่าเราจะทำหัวเขานี่ ก็ตีหัวเขาควายไปมัน
อืม
คว้านไปเคาะหัวเขาควายไป ถือคว้านอย่างนี้ก็ควายยืน ออกมาอย่างนี้เลยชัดเจนเลย มันไม่หาย มันผูกเวร
อืม
มันไม่หาย พอผูกเวรมันเลยมามันติดหนี้นะคุณ
ครับ
ถ้าเราติดหนี้เขาเขาถามไม่หยุด ไม่หาย
ทวงมาทวง
ติดหนี้เขาเดี๋ยวเขาทวง เขาทวง
อืม
ต้องมีคนอื่นมาแก้ให้คนอื่นมาให้เงินให้ปัจจัยจ่ายซะเท่านั้นเท่านี้ จ่ายหมดหมดนี่แหละมัน สบาย
ไม่ดีก็หายเลย
อืม คือกำไม้บัด
อันใหม่มาต่อ
มาใหม่ นี่เป็นเรื่อง
มีภาคสองภาคสามเนาะ
มีภาคสองภาคสาม มีภาคสองภาคสามผม
แต่ก่อนมันดื้อ แต่ก่อนควาย ใครควายควายเป็นคนเนี่ยโอ้ย เขาหายใจกันไป แต่จริงๆเลย ควายซนเลย ก็จะบาปกันเลย
เขาเขาไปด้วยกัน
ดี ไม่หมดเลย
ผมที่ผ่าตัดนะ
ครับ
ตัดตอนนี้ชีพ เป็น เด็กอายุสิบเอ็ดปีอุ้มไก่ไปใช้
อันนี้ครับ
ไก่ไปโยนใส่ไก่ตัวใหญ่พยายามซับหัวเลือดสาดเขา แล้วร้อง
เหมือน
ได้ผ่าตัดเก่ากันแก้ไขกันไปเรียบร้อยแล้ว ที่จะทำไว้
เห็นเป็นภาพออกมาเลยครับผม
เห็นเลยเห็นเห็นแล้วอุ้มไก่อยู่โยน กันเลย อายุสิบเอ็ดขวบ
มันมันมันตามทันเนาะ
ตามทัน
ตามทัน
ก็ดีนะมันทำในในชาติ ตัวชาติอื่นมาแย่งกัน ตัวมันปิดมันเปิดให้คุณช่วย
หัวข่าวในชาตินี้ครับผม
กัน
อ๋อ
ตัวผ่าตัดก็นี่ในสิบเจ็ดชาติผ่านมาแล้ว
ที่นี่ครับสิบเอ็ดชาติ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ตั้งตามมาเสียคัน
เหมือนในธรรมบท ในบทเรียนธรรมบท
สิบเจ็ดชาติ
ชาติที่เท่าไหร่ชาติที่เท่าไหร่
สิบเจ็ดชาติมัน
หมดหรือยังครับ สิบเจ็ดชาติ
ถ้ามันจะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็แล้วก็ เราเห็นเรายิงธนูใช่ไหม
ครับ
ไปไกลป่าต้นไม้ตกลงมาจากขึ้นนี่ มันบินขึ้นไปขึ้นน้ำลูกมันตกลงอีกให้เสียของ บินขึ้นไปอีกเรานี่
เอาอีก
ลูกลูกธนูกระโดดก็บินเข้าป่าไป บินเข้าป่าไป ก็เห็นอย่างนั้น มันยังไม่มีนะก็เห็นนิมิตก่อน เดี๋ยวประมาณสักเกือบเดือน ตุ่มแดงๆขึ้นเหมือนยุงกัดเอาละมา มาละ ตุ่มแดงๆขึ้น มันแดงขึ้นน้อยๆแล้วใหญ่ ฉลองวิหารนี่บัด
ครับ
วิหารเรา สร้างสร้างทำวิหารอยู่ วันนี้หมอดำดีก็
แต่ก่อน
คุณมริวันมา
หลายคนมามาเรื่อยนะแต่ก่อน
อืม
แต่ก่อนยังแข็งแรงมามาเรื่อย
นี่ก็เลย เปิดให้ดู มีหนองนิดๆนะมันแดงๆตุ่มๆแดง ที่หนองแล้วจะเอาเครื่องมือผ่าตัดเจาะเลือดที่เส้นหลอดวิ่งรถกลับไปกลับมา ตอนแรกกินยาแก้อักเสบแปดวันหาย หายคุณหมอไม่หายเป็นโรคกรรม ไม่หายหายเถียงกัน
หมอว่าหาย
อืม ต่อไปหมอหาย มา มาที่หมอหมอมามาปลูกต้นไม้ อยู่ข้างวิหารเรา ดอกแก้ว มันมันเท่าไข่เป็ดเนี่ยมันโป่งขึ้นเท่าไข่เป็ด
อืม
ผมนั่งรับแขกผมก็ดึงจีวรขึ้นอย่างนี้ เพื่อให้ไม่ให้โยมเห็นมัน
เอออืมอืม
มันตอนที่มันโป่งมันบวม
มันบวมเข้ามา
มันเป็นขึ้นมาเป็นฝี
เออ
แดงหมดขนาดนี้
มันมัน
เท่าไข่เป็ด
มัน
เปิดได้หมอโอ้ นี่บอกแปดวันหาย
เออ
เขียงเสียงผลดอกแล้ว เอาไปขึ้นเขียงไปก็ไป ไปเรื่องนั้นนี่แหละไปไปเคลียร์เคลียร์งานเสร็จก่อนสักสามวัน
เออ
ไม่จะอยู่ยังไงสามวัน เคลียร์งานเสร็จแล้วก็ไป ไปก็ตกลง ผ่ากัน วันนี้ผม ผมก็ดื้อคือกัน ดื้อเลย คือผ่าตัดนี้ไม่ให้ใช้แอลกอฮอล์ไม่ให้ใช้ยา ฉีดชาวันนี้ ยาชานี่ไม่ให้ฉีด แอลกอฮอล์ก็ไม่ให้ทา ลงมือผ่ามาผ่าเป็นผงมีดที่ผ่า มันเป็นโพรงข้างในใช่ไหม หนังข้างนอกมันตึง ผ่า ที่หนึ่งที่เราหมอดำดีผ่าไม่ได้จับมีดอยู่ในชั่วโมงครึ่ง วางใส่จานอย่างนี้ห้ามออกไปจน หมอจนหมอเข้า
ไม่กล้า
มือมือตาหมอหมอฉีดยาชานี่ไม่เอา หมอจนมา เสียงกับหมอจนหมอจนกันไม่เอา ลองดูนะมันอยู่ไกลหัวใจอยู่เลย หัวใจก็อยู่ที่ที่ผ่ากันอยู่ที่นี่คนละที่กัน
เออ
มันเป็นมาลอง
เออ
ลองว่าเราฝึกมาจะได้ผลแค่ไหน
อืม
อย่าดูนะแหมมาดูด้วยเดี๋ยวท่านเห็นเลือดท่านจะซอกด้วยสัน ดูด้วย เลือดก้อนชาลีขนาดนี้สองก้อนเลือดเต็มเลย
อืม
พูดเป็นหลุม ลงไปถึงกระดูกกระดูก เลยเย็บสามเกือบสี่เข็ม
เป็นเพราะกรรมอะไร เป็นเพราะกรรมอะไรตรงนั้น
ยิงไก่
เออ
ยิงไก่
ยิงไก่ฟ้าผม
ที่ใจ
ยิงไก่ป่า
โอ้
ยิงไก่ป่า
เจ็บไหมหลวงปู่
เนี่ย
ตอนที่ผ่า
ถ้าเราสามารถทำได้ผมไม่เจ็บ ขั้นถ้าเราสามารถที่จะ
จนหมอกลัวเหรอ
แข็งแกร่งหมอหมอก็เลยตกลงผ่าแล้ว ให้อยู่โรงพยาบาลอีกสี่วันให้ดูแผลก่อน สามสิบนาทีผมรู้ได้ปวดทั้งวันเลย มาวันเลยผมเอาเลย มาให้หมอ
ใจได้
หมอสิงใสไม่แรงมาล้างแผลให้ สี่วันมาเปลืองค่าน้ำมันเอาเครื่องมือไปล้างเอาเองดีกว่า คนลง
เออ
ผ้าเทปแผ่นขนาดนี้ยาวสองคืบยัดลง สองสองสองคืบสองคืบเต็มเต็มอยู่ ปากแผลก็เปิดไว้ เย็บบ่ได้มันจะอักเสบ ค่อยๆมันเอา วันนี้เวลาขึ้นเครื่องบินก็